พิกัดคลองสิบเอ็ด หนองเสือปทุมธานีนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่หนึ่งงานนะครับนี่ครับฟังดูดีครับสองไร่หนึ่งงาน เนื้อที่ มีความหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบสาม เมตร ลึกอยู่ที่สิบ สี่สิบหก เมตรนะครับ สองไร่หนึ่งงานนะครับ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนสาธารณะกว้างถึง แปด เมตรนะครับ นี่ครับ กว้าง แปด เมตรนะครับพอถึงลำรางฝั่งนู้นเลยครับตามแมปที่กรมที่ดินตรงนี้เป็นมอบพื้นที่สาธารณะแล้วครับ ถนน ถนนสาธารณะจะกว้างมากครับด้านเข้ามาหน้าแปลงจะประมาณ สองร้อย เมตรครับทำเป็นถนนคอนกรีตแล้ว นี่ครับ นะครับห่างจากถนน เลียบคลองสิบเอ็ดฝั่งตะวันตกมาแค่ แปดร้อย เมตรครับเข้ามาถึงที่ดินครับสวยงามมากครับใกล้มาก นี่ครับแปลงที่ดิน สองไร่หนึ่งงาน เราขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับสามารถซื้อเก็งกำไรได้ครับ ทำบ้านสวน สวยงามมากครับพื้นที่สวยงามมากครับหน้ากว้างแค่หน้ากว้างเป็นถึง แปดสิบสาม เมตรเลยนะครับลึก สี่สิบหก ซื้อเก็งกำไรก็ได้ครับตัวนี้ รีบติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อ